คุณผู้ชมครับผมจะพาสาวกกิเลนพยองม,มาทำความรู้จักทีมสโมสรบีซีเทโรซาสนาเพิ่มมากขึ้นนะครับก่อนที่วันอาทิตย์ที่23มิถุนายนนี้ทั้งคู่จะเจอกันที่สนามเอ g ซีจีสเตเดียมบีซีเทโรนั้นลงสามมาทั้งหมด5นัดน,นะครับแข่งไป14แข่งน้อยกว่า S อ g ซมุนทองอยู่แต่อยู่1นัดชนะเจเสมอ6และแพ้เพียงแค่1นัดเท่านั้นที่สำคัญยิงได้27ประตูและก็เสียเพียงแค่10ประตูครับคุณผู้ชม ก็คือเสียประตูน้อยกว่า S.C.G เมืองทองอยูเต็ของเราซะอีกนะฮะ S.C.G เนี่ยเสียไป11ลูกและที่สำคัญแพ้น้อยกว่า S.C.G เมืองทองอยูเต็ดของเราคือ B.C.Tero e แพ้ไปเพียงแค่1นัดส่วนกิเลมยอง S.C.G มืองทองอยูเต็ดของเรานะี่ยแพ้ไปแล้วถึง3นัดด้วยกันครับแน่นอนครับนักเตะที่อันตรายของทีม B.C.Tero e ปัจจุบันนี้ก็ต้องเป็นคนนี้ฮะเคลตันซินวานำเป็นดาวซันโวข,ของทีม มังกรไฟอยู่ยิงได้ไปทั้งหมด8ประตูด้วยกันฤดูกาลที่แล้วเขาเป็นคู่ต่อสู้ที่น่ากลัวของทีมสินแดงดานะครับในการลุ้นดาวซันโบลเนี่ยลูกฟรีคิกของเจ้าตัวก็เด็ดขาดพียงแตว่าในวันอาทิตย์นี้เจ้าตัวโชคร้ายนิดหนึ่งนะครับที่สะสมโทษใบเหลืองครบครับทำให้ติดโทษแบนหนึนัดไม่สามารถรับใช้สโมสรบีซเทโรได้ในเกมที่จะเจอกับ s c g เมืองทองยเต็ของเราครับ ก็นับว่าเป็นโชคคิดดีของกิเลนทอยองเลยล่ะครับเพราะว่าเครตันซินวาเนอ่ะอันตรายในทุกๆจังหวะเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงเข้าไปจบสกอร์เองหรือว่าลูกฟรีคิกที่เราเห็นไปเมื่อสักครู่นี้นี่ครับเป็นเกมที่บีซีเทเจอกับทีมชลบุรี FC จากความผิดพลาดของสินทวีชัยนะฮะแต่ว่าเคลตันก็ ไม่ปล่อยโอกาสแบบนี้ให้หลุดลอยก็เรียกว่าฤดูกาลที่แล้วนะครับได้ดาวซันโวสูงสุดของไทยพิมลีกร่วมกับเจ้ามุยทีสินแดงดาไปนี่คือลูกที่ใช้ความสามารถเฉพาะตัวในการยิงราชบุรีบีซีเทโรชนะไป1นจากลูกนี้นี่แหละครับเนี่ย โยกหลบผู้เล่นราชบุรี2คนแล้วก็ตัดสินใจยิงเสาแรกเข้าไปสวยงามมากๆบีซ e เทโรจะอาศัยความสามารถเฉพาะตัวในแนวรุกในการทำประตูนะฮะเพราะฉะนั้นการตัดเคตันซินวาออกไปก็ทำให้เ c g ซ <im itar> ีจ t มุนทอเเจอโจทย์ที่เบาลงครับเป็นอีกครั้งหนึ่งที่เขาใช้ความสามารถเฉพาะตัวยิงประตูจีมแบงคอกยูเเดหลบผู้เล่นแบงคอก2คนแล้วก็ลากจี้เข้าไป ลักษณะการยิงคล้ายๆกับที่ยิงทีมราชบุรีนั่นแหละครับแต่ว่าถึงแม้ว่าไม่มีเคลตันซินวานะฮะนักเตะที่อันตรายคนถัดไปก็คือคนนี้ครับโชชิโมจิครับผู้เล่นชาวญี่ปุ่นมีความสามารถเฉพาะตัวที่ดีและที่สำคัญคือเข้าใจแทคติกของฟุตบอลสมัยใหม่ครับ ลูกฟีคิดของอาซูแล้วเจ้าตัวก็ยืนรอซ้ำอยู่ตรงนั้นใช้โอกาสไม่เปลืองนะครับสําหรับโชชิโมจิก็ถือว่าเป็นการสรัญญาที่คุ้มค่าของสมโมสรบีซีเทโรโ,โยกหลบผู้เล่นของทีมอโอสสภาแล้วก็ยิงจากแถวสองเข้าไปสวยงามจริงๆครับนี่ยดึงหลบแล้วก็ตัดสินใจยิงทันที ความสามารถเฉพาะตัวดีนะครับปัจจุบันนี้โชจิโมจิยิงไปแล้ว6ลูกด้วยกันครับเป็นรองเคตนสินบายอยู่เพียงแค่สองสลูกเท่านั้นเนี่ยลูกนี้ทําเกมแล้วก็ทะลุช่องเข้ามายิงทีมบุรีรัมยูเอเต็ดได้ครับแต่ว่าพุทธศินชาวอุเบกิสถานยกธงเป็นจังหวะล้าหน้าไปก่อนซึ่งจริงๆแล้วไม่ล้านะครับคุณผู้ชมเนี่ยเจ้าตัวใช้โอกาสไม่ค่อยเปลืองครับและอีกครั้งหนึ่งในเกมที่พบกับไชน่านะครับ บีซีเทโรออกไปเยือนทีมลบใหญ่ที่พ้าใช้นาทเอฟยิงจากเถาสอได้เด็ดขาดมากๆครับเนี่ยผู้เล่น s อ g เมืองไอยแต่ของเราต้องระมัดระวังแล้วก็ประกบโชชิโมจิให้ดีครับโอ้โหในเกมที่พบกับอินซีเพื่อนตำรวจนะฮะเกมทำท่าเหมือนจะไม่มีอะไรครับแต่เจ้าตัวก็เปลี่ยนสกอร์ให้กับบีซีเทโรได้ เก็ตบตกจากแถว2ในเกมพบกับทีมพัทยาอยู่ในเต็ะโชชิโมจิก็ยังคงเป็นตัวสำคัญของ b ีซีเทโรครับนอกจากโชชิโมจิแล้วอาซูเองก็อันตรายเช่นกันนะครับในเรื่องของการยิงลูกตั้งเตะลูกฟรีคิกนักเตะชาวสเปนผู้นี้เข้ามาแล้วก็ทำให้ แนวมิดฟิลด์แนวรับของบีซิเทโรแข็งแกร่งขึ้นครับแล้วก็แอบประทำประตูได้อยู่หลายต่อหลายครั้งด้วยกันจริงๆลูกตั้งเตะลูกเตะมุมของทีมบีซีเทโรค่อนข้างที่จะกดดันคู่ต่อสู้ได้ดีทีเดียวนะฮะนี่ครับหลังสัน ลูกเปิดนะครับแต่ว่าการปั่นด้วยเท้าซ้ายไซโป้งเนี่ยมันกดดันแนวรับของทีมคู่แข่งนะฮะลังสารเป็นคนที่เปิดบอลดีตั้งแต่อยู่วิลามแล้วล่ะครับมาอยู่บีซีเทโรเองเนี่ยลูกเตะมุมลูกตั้งเตะต่างๆน่ากลัวทีเดียวซึ่งคุณพลกลียนผยองของเราต้องระมัดระวังให้ดีครับก็นอกจาก ผู้เล่น2-3คนที่กล่าวมาแล้วนะครับก็ยังมีวิชยาเดดมิดอีกคนหนึ่งที่กำลังอยู่ในช่วงของความมั่นใจเนี่ะเป็นเกมที่เจ้าตัวยิงสโมสร TOTSC จากลูกเปิดของโชชิโมจิเป็นทีมที่นอกจากความสามารถเฉพาะตัวจะดีแล้วนะครับทีมเวิร์กก็ยังดีอีกด้วยละครับ เองยิง2ลูกในเกมที่เจอกับ t o t s c นะครับถึงแม้ว่าเกมนั้นทีม b c ซทีเราก็จําพ่ายคาบ้านไปก็ตามทีแต่ว่าวิชยาเด็มิดเองก็อันตรายครับยังมีผู้เล่นสำรองที่น่ากลัวอย่างชนาชิปสงกระสินอีกด้วยซึ่งคาดว่าในเกมที่พบกับ SCG มุงทองอยูเต็ดน,นะฮะโรเบิร์ตแล้วก็เรเน่น่าจะส่ง ชนะทิพ์ลงมาป่วนแผงหลังของ s อ g ซมุงทองยูเต็ดของเราอย่างแน่นอนครับนี่ครับเป็นประตูของวิชยาเดชมิตรที่เอาชนะทีมเชียงรายยูเนเต็ดไปได้3ประตูต่อศูนย์ผลนเอสซีมูงทองยูเต็ดต้องละเอียดทุกจังหวะเลยละครับกับการ เล่นก so ับ on b ีซ er ีเทโรเพราะว่านอกจากโรเบิร er. e e ์ตจะรู้ตื eng, scout, ้นลึกหนาบางของสโมสรเอ g เมืองทองยเต็ดอย่างละเอียดแล้วนั้นเรเน่เดอซายเอเองเขาก็สก้าวนะฮะเข้ามานั่งดูเกมของ SCG เมืองทองเต็ดมาประมาณสัก4ีาหเกมได้แล้วล่ะครับในเกมที่เล่นยากๆในการไปเยือนสโมสงครามนะฮะ b ีซีเทโรก็สามารถไปเอาชัยชนะกลับมาได้ เมื่อสักครู่เราดูเกมรุกของ B ีซเทโรไปแล้วนะครับทีนี้เรามาดูเกมรับกันบ้างนะครับเสียไปเพียงแค่10ลูกเท่านั้นนะฮะนั่นแสดงว่าเกมรับค่อนข้างที่จะเหนียวแน่นครับแต่ก็ยังมีจุดอ่อนที่แสดงให้เห็นอยู่ด้วยเช่นกันนะครับเช่นการเช็คลายล้ำหน้ายอย่างที่เห็นนี่เป็นเกมที่ชนบุรีสามารถตีเสมอได้ในช่วงนาทีสุดท้ายของเกมการแข่งขันเช็คลายพลาดนะครับ นั่นคือเกมแรกๆของ TPL ซึ่งหลายต่อหลายอย่างอาจจะยังไม่พร้อมอยู่นะฮะนี่ครับ BC t e เจอนักเตะที่มีความเร็วเล่นงานก็มีปัญหาด้วยเช่นกันครับสมปองสามารถยิงทีวีซีเทโรได้ฮนะ เซนเตอร์ประกบห่างไปนิดหนึงครับทำให้สมกองมีเวลาพักอ,อกแล้วก็พลิกตัวเข้าไปยิงลูกยิงไกลของ totsc ครับในเกมที่ totsc บุกมาชนะ TBC เทโรคาบ้านเลยล่ะครับแล้วก็เป็นการพ่ายแพ้ครั้งเดียวใน TPL ตั้งแต่เล่นมาของ TBC ีซีเทโฮะ U.T.S.C. นั้นเน้นรับแล้วรอสวนกลับนะครับทำให้ขว้าชัยชนะในเกมนี้ไปได้พยายามจะเอาจุดผิดพลาดของ B.C.Tero มาให้ดูนะฮะว่าถึงแม้ว่ารับจะเหนียวแค่ไหนแต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีช่องโว่นะครับ ความช้าของแผงหลังนะครับก็ทำให้ใช้ยนาฏยิงประตูบีซีเทโรได้อันนี้เป็นเกมที่บุยรำยุเอตเสมอกับบีซีเทโรไป1ประตูตอนหนึ่งนะครับแต่ลูกนี้ก็คือโชคเข้าข้างบุยรำนะฮะ ลูกมันฉลับแล้วก็ทะลักมาถึงคาเมโลฮะแล้วก็แปลเข้าไปง่ายๆก็เอา10ลูกที่ B.C. ซเทโรเสียในฤดูกาลนี้มาให้ดูกันนะครับเป็นเกลที่พบกับเพื่อนตำรวจครับผู้สาประตูผ้าสุดจินปัดบอลเข้าประตูตัวเองไป เรื่องของผู้สาประตูก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับที่ b ีซีเทโรพยายามที่จะควานหาอยู่นะฮะพยายามจะซื้อตัวผู้เล่นในตำแหน่งผู้สาประตูเข้ามาใหม่นะครับและนี่เกมที่เจอกับโอสสภ,ภาล่าสุดเลยและครับผู้เล่นที่มีความแข็งแกร่งและเทคนิคดีๆอย่างชนะนันนะฮะก็ทำอันตรายผู้เล่น b ีซีเทโรได้ อย่างหนักเลยล่ะครับแล้วก็เป็นเจ้าทูชนะนันนี่แหละครับที่ยิงประตูตีเสมอให้อโอสสภามาคว้าหนึ่งคะแนนจากบ้านของบีซีเทโรไปและนี่นะครับคือสกูปรู้เขารู้เราก่อนที่ทั้งคู่จะเจอกันในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะฮะก็แน่นอนครับว่าถือเป็นเกมที่อันตรายของเอสจีมงทองอยูเต็ดเลยล่ะครับเป็นคู่ต่อสู้ที่น่ากลัวมากๆไม่ต่างกับบางกอกกลาเซฟซเลยนะฮะเป็นช่วงฟุตบอลขาขึ้นนะครับ เปลี่ยนโค้ดใหม่และนักเตะก็มีความมั่นใจแต่ก็ใช่ว่า s อสซีจีมุงทองเตอร์ของเราจะไม่มีโอกาสชนะนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะใครว่างวันอาทิตย์นี้เข้ามาให้กำลังใจคุณพลกล้วยพยองเอสซีจีมทองเต็รของเรากันเยอะๆด้วยนะครับ